ให้เสียงนรกโดยพริกไทยดำสตูดิโอ สถานีตำรวจสวัสดีครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล พอดีมีโจรขึ้นที่บ้านย่าหลานเอ้ย
คุณย่าช่วยบอกรูปพรรณสันฐานคนร้ายให้ผมหน่อยครับ
ก็ตัวจะขาวๆซีดๆผอมๆแห้งๆอ่ะนะยายกลัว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 เร็วๆรีบมาจะได้ไหม
ครับครับเดี๋ยวรอผมสักครู่นะครับคุณย่า
เออโอเคตอนนี้ยายรู้สึกหวาดกลัวมากๆกลัวกลัว
ฟาสแปดออกโรง
Oh my god ลูกเจ็บหรือเปล่านะฮะ
อย่าเข้ามาคุณย่าตรงนี้มันอันตรายเดี๋ยวผมจัดการเอง
ทำไมมันไม่เป็นไรวะเนี่ยฮะกูตีจนหมดแรงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่ามันไม่น่าใช่คนนะคุณย่า
โอ้ What the hell กูเริ่มหมดแรงแล้วนะเฮ้ย
ผมพอคุณหน้าไอ้หมอนี่แหละครับคุณยายผมว่ามัน เป็นเพื่อนของผมที่ถูกผู้ร้ายชักถุงยางยิงใส่มันตายแบบอนาถมาก หยุดยิงหยุดยิงหยุดยิงได้แล้วเว้ย
อ๋อ ไปแล้ว เออผมไม่ได้ตั้งใจ เออหลานเป็นเหมือนคนนั้นเลยอ่ะลูก
พากเสียงคนแก่แล้วมันเจ็บคอเหลือเกินหากชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ยู